งวดนี้จะถูกหวยหรือเปล่า วันนี้เรามาลุ้นกันนะคะ 1 2 3 โอเค สำหรับคนที่เลือกหมายเลข2 Change Promise the future น่าจะเป็นอนาคตข้างหน้านะคะ อาจจะไม่ใช่งวดนี้ไม่เป็นไรนะคะ ชีวิตมีงวดหน้าเสมอ นะคะ อันนี้คาถาพระมหาจักรพรรดินะคะ ก็สวดมนต์ต่อไปนะคะ หลวงปู่ดู่อำนวยพรนะคะ แล้วก็อันนี้ Promise the future ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ และสำหรับคนที่เลือกหมายเลข1นะคะ Clear your energy นะคะ น่าจะไม่มีดวงสุดๆเลย ไม่น่าจะเฉียดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ คาถาเมตตาตัวเอง วันนี้เราแผ่เมตตาตัวเองดีกว่า วันนี้แบบงานน่าจะยุ่งนะคะ ไม่มีเวลาเก็งหวย เจอกันงวดต่อไป ต่อไปแล้วต่อไป น่าจะอีกยาวเลยนะ แล้วก็สำหรับคนที่เลือกหมายเลข3นะคะ บอกเลยว่ามีลุ้น อันนี้เพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อความบันเทิง อันนี้สวดบทสวดพระพิฆเนศเงินล้านนะคะ ปางเศรษฐีก็จะช่วยส่งเสริมลาภและบุญบารมีสำหรับใครที่อยากเรียนไพ่กับอาจารย์ออบขวัญนะคะ ก็สามารถเรียนได้รายละเอียดใต้คอมเมนต์นะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะซื้อไพ่พุทธานุภาพไปดูเอง เรามี2เวอร์ชันนะคะ เวอร์ชันที่1ก็คือเกจินะคะ แล้วก็เวอร์ชันที่2ก็คือมหาเทพโพธิสัตว์มี2เวอร์ชันนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดด้านล่างได้ค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากจะดูดวงทุกๆเช้าก็สามารถติดตามเราได้นะคะ ที่ออบขวัญพลอยนภัสค่ะ ติดดาวไว้ได้เลยนะคะ